กราบสบายดีเลยว่าสวัสดี เอฟ ซี หมดชั่วโมงสุบอนเด้อ บ่ว่าในและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวหนอมพาม่วนอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งบุญช่วงเหือบ้านโพนม่วงพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าบุญช่วงเหือบ้านโพนม่วงมีสาวแป้งลงมาพี่น้องแล้วก็สิพาไปเบิ่งเขาแข่งเหือน้อยเด้อพี่น้องเป็นเหือ เหือหาปลาพี่น้องบ่แม่นเหือใหญ่เด้อเหือน้อยเหือหาปลาพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องถ้าผู้ใดได้เบิ่งได้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนำเด้อเพราะมีคำเพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องไปบ่ต้องซักซ้ายเสียเวลาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
วัดบ้านโพนม่วง และก็เป็นเรือสวัสดิ์ในนามของน้องมีนา
จะมานะ
จะมาสิงไซกันเอง ไซสนะจะตกไปเรือ ลูกวัดหรือว่าจะเป็นเรือของชาวบ้าน ก็บ่แน่คือกันพี่น้องเอ้ยน้องแข่งเรือแข่งไพ่แข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันบ่ได้ อ่า รอลุ้นกัน
รอบสี่ชนะน้องมีนาพบกับเจ้าพ่อทองแดงน้องมีนาอยู่บ้านตะกอเจ้าพ่อทองแดงอยู่บ้านตะกอ
อ่ะ มาเลยเด้อพี่น้องเด้อกำลังมาเด้อกำลังมาเด้อ ชิงชนะเลิศรอบสุดท้ายพี่น้อง
ยังต่อไปไป
รอลุ้นเบื้องรอบสุดท้ายเด้อบัดนี้เด้อ
ไปยังไม่ไป ยังหักยังแพ้
รอบสุดท้ายคืออายเจ็บเด้อไพชนะพี่น้องในรอบสุดท้ายเด้อที่หนึ่งรอบที่หนึ่งรอบสุดท้ายพี่น้อง
ยังแม่กันอยู่นาแต่กันจ้าหัวจะไหน นายหัวทำบอล นายชนะกันด้วย เอาเป็นเอาตายเป็นตายตายเป็นตายเอาเป็นเอาว่าจะไหนมาบ่
นะ ตายไปตายบัดนี้ รอบสุดท้ายเด้อ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาหัดใส่ละ
สีชนะเลิศไผตีไผอยู่ไผบ่มีกับไผตก
รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นใครจะมาแล้วเด้อรอบสุดท้ายว้าลุย
เดี๋ยว จะไปได้หรือว่า
ป้าไม่ได้หายใจแล้วเนี่ยป้าเด้อ
หรือไม่
โอ้ยสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดงโอ้ย โอ้
เอา
ย
แล้วเว้ยเอาแล้วเอาพี่น้อง
โอ้ย
นี่ดูดู
โอ้ย
ของแดงดี
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยสีแดงไปกว่าพี่น้องไปสีแดงควาย โอ้ย
ถือว่ารอบนี้ เพชรมันพี่น้องเลยเออ
สุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วทุกคนตอนนี้ก็จบเป็น
ระหว่างน้องมีนากับเจ้าพ่อทองแดง
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็จะได้
อาทางเราประกาศแจ้งมาตื่นให้เขาก่อนเขาหลัง
จะมันสาดเนาะ
เอาละไหนที่สุดพี่น้องเอ้ยสำหรับเพื่อคู่เอกคู่เด็ดเพชรมันในรายการแข่งขันเป็นคู่ปิดสนามเป็นคู่ปิดฤดูกาลระหว่างเฮือน้องมีนาพบกับเจ้าแม่ทองแดง เจ้าทินรถสอง ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการเฮือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ก็คือรางวัลที่หนึ่งประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ท่าน้ำสายห้วย
จะโลก
ฉลอกบ้านพงม่วงเมืองจำพร นั่นก็คือเฮือ ได้แก่เฮือ เฮือเฮือ
เรือ
เรือ
เจ้า แม่
ทองแด
เจ้าแม่ทองแดงชนะรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง
ง
เอาสวดๆนะพี่น้องสวด
ฮะเอาขดใส่เด้คือเป็นสวดๆน้ำเขาเด้นอ เมียปะแล้วบ่เด้
ๆเอาละถือมามาพอ
ดูที่โซสีไปยังบ่ไปไปพี่น้องหัวเฮือยังเทียบกันอยู่ยังห่างกันแพ้
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
จึกจึกจึก
คู่
สีไฟจึกจึก
เรือห้างน้อยเด้อทุกคนกำลังมาเด้อ
ว่าจังไหน
รอรุ่นเบิ่งเด้อรอรุ่นเบิ่งเด้อว่า
เอาแล้วเอาแล้วเห็นแล้วโอ้โหเท่เท่ออกมาแล้วเนี่ย
รอรุ่นเบิ่งเด้อกำลังมาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว สาวผมพบจับกันได้เดือนบอกในคุมมา
โอ้คนหลายแห้งพี่น้องรอรุ่นเบิ่งเด้อคนกำลังมา
สามเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสาม
เรือกำลังมา รอรุ่นรอรุ่นรอรุ่นเด้อ
สามสามตีมาตีมา
<laughs> เจเข้ามาเจเข้ามา
เอาแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วโอ้
หนีออกตามตามมาติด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 
โอ้ ย
ติด
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว บ่ทันแล้วนะ โอ้สุดยอดมาแล้ว โอ้ เมื่อยแล้วนะ
สาวผมที่สองสาวไปก่อนน้องสาวไปก่อน เฮ้ยอยู่ข้างหลังเลยข้างหลัง
เอ้ยกำลังเอ้ยกำลังเป็นว่าน้องไปก่อน
หาคำหลักกรรมการและทำระดับผมต้องสารทันที
โอ้ยคนลายแห้งพี่น้อง
พี่กระเป๋าหัวเพื่อนกระเป๋า
กำลังมาพี่น้องโอ้ชูชีชูชีพี่น้องชูชีกันแห้งพี่น้อง
หัวเพื่อนเสมอก่อ น
ชูชีกันแห้งพี่น้องคู่นี้ชูชีดีว่าโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องคู่นี้ชูชีชูชีเอาเร็วเร็วโอ้ชูชีชูชีโอ้ ชูชีว่ะโอ้ยมันก็กันแหละพวกนี้มันยังนมกว่าพี่น้อง คนนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้
เอาเสียงต้องพังด้วยนะ
ขอเสียงดังๆนะเด้อ
สุดยอด
ขอเสียงพี่น้องบ้านโพนม่วงไปนะสาวพามะม่วง
เอาเรือลงนะพี่เด้อเอาเรือลงเอาเรือลง
ใส่สาวนางไปใส่ละ
เอาเถิดเดิน
โอ้คนหลายสมควรพี่น้องโอ้มอนมอนพี่น้อง นึกว่าจะเป็น
เจ้าหัวสีเงือกสาวเท่าประกวด เอาเรือลง
เอาแล้วเอาแล้วหวานมาพี่น้องเลยอันนี้เป็นคู่ซิ่งไปเลย
โอ้ย บ่ทันเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้สาวหอบสองกำลังหนีอยู่สาวหอบสองกำลังหนีอยู่เบื่อฝั่งตะวันออกแต่ละว่า
บ่ทันบ่ทันพี่น้อง
แต่ละสาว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 ต้องเบื้องฝั่งตะวันออกพี่น้องครับ
สองสอง
สาวหอบสอง
บ่ทันครับพี่น้อง
โอ้
เอาอยากสับสนกันแน่จักหน่อยพี่น้องเลยเนื่องจากว่าการสื่อสารค่อนข้างอยากซักซ่าจักหน่อยวันนี้
เออ เจ้า
เนาะสำหรับการรายงาน
บ่ทันบ่ทันพี่น้องเอ้ย
แล้วน้ำก็เลยเห็น
โอ้ยมันผู้ชายจ้ะ โอ้ย
เข้าเส้นไส้
อันนี้เอาเข้านำโซ่
ข่อยวัดนะนะจะมาหยอกกับเต่าคำข่อย
ระวัง ฮ่าฮ่า
มาแล้วกำลังเริ่มมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้รุ่นที่ผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสีเขียวกับสีฟ้าพี่น้องสีเขียวสีฟ้าเด้อ โอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้อง สีฟ้าบ่ไหวแล้วพี่น้อง สีฟ้าบ่ไหวพี่น้องสู้สีเขียวบ่ได้พี่น้อง
มีแหงบ่เข่าแล้ว
น้องไอริสยังบ่ทันได้เข้า
ส่วนในเรื่องตามรอยเฮือให้ไล่รับเขาสู่เส้นไส้น้ำหลักพี่น้องเลยครับบอกด้วยยา
เจ้าคนบ่สำคัญนะ
บางทีเขาน้ำหลักกับเขาขึ้นกันแม่กับมีแห้งขึ้นกัน
สีเขียวกับสีฟ้าสู้สีฟ้าบ่ได้ทุกคน
มีแห้งคนละเทือแม่ เอา เอา ก็ถือว่าสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีพี่น้องเพื่อคู่นี้เนาะ
คนหลายแห้งพี่น้องปู
ถือว่ามีความได้เสียด้วยพละกำลังเนาะส่วนกฎกติกาก็ถือว่าบ่มีปัญหา
คนหลายแห้ง
ไปตามล็อกออกคือแปลวอาจารย์เอ้ย
เจ้า เจ้า
เนาะการจะเป็นทางการได้ละพี่น้องไป